สวัสดีนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวทานข้าวกับพี่พลอยนะคะ วันนี้มีอาหารถูกใจมาฝากค่ะนะคะ พี่พลอยชอบมากเลย อ่า อยากอยากทานแบบเนี้ยนะคะเขาเรียกอะไรนะหอยหอย หอยแมลงภู่ผัดไตถั่วนะคะ น่าจะเป็นพริกอ่ะ ไม่ใช่ผัดกะเพรานะเขาเรียกผัดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เห็นก็มีมันมีพริก เหมือนก็ตำตำใส่อ่ะ น่าทานค่ะพี่พลอยชอบนะคะ ร้านนี้อร่อยนะคะ เมื่อเช้านี้ไปตลาดมานะคะ แล้วก็ซื้อข้าวเปล่ามาด้วยนะคะ พี่พลอยไม่มีเวลาลงคลิปเลยช่วงนี้นะคะ เมื่อเช้าไปตลาดไปซื้อพวงมาลัยไปซื้อดอกไม้นะคะ วันพระนะคะ พี่พลอยก็เลยเห็นก็เลยซื้อมาเลยนะคะ พี่พลอยไม่มีเวลาเลยตอนนี้นะคะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ ต้องเยี่ยมป้านะคะ ตอนนี้ป้าก็ดีขึ้นแล้วค่ะนะคะ เมื่อวานนี้เมื่อวานแย่นะคะ เมื่อวานยังแย่อยู่นะพี่พลอยร้องไห้เลยนะคะ แต่วันนี้สดชื่นนะคะ ทานได้อะไรอะไรประมาณนี้นะคะ แปรงฟันนะคะ แปรงฟันเองนะคะ อืมค่ะโอเคอยู่นะคะ วันนี้ป้าดีขึ้นค่ะนะคะ พี่พลอยก็ยิ้มได้ดีใจนะคะ เมื่อคืนนี้พี่พลอยนอนได้แค่ชั่วโมงเดียว พี่พลอยนอนไม่หลับ เพราะว่าพี่พลอยเป็นห่วงป้า แล้วตอนนี้ป้าดีแล้วนะคะ ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าจะวันนี้ดีขึ้นนะคะ เห็นบอกว่าตอนเย็นจะทาน ข้าวเขาว่าอย่างนั้นนะเออพี่พลอยก็ดีใจกับป้าถ้าแกดีขึ้นนะป้าเป็นคนที่แข็งแรงนะป้าไม่เคยป่วยเลยค่ะ ป้าไม่เคยป่วยเลยนะคะ ตั้งแต่แต่งงานกันมาป้าไม่เคยป่วยค่ะนะคะ นี่ป้าเป็นหนักเลยนะคะพลอยก็เลยก็แบบเลยเสียใจเลยร้องไห้อะว่าอย่างนั้นเลยนะป้าไม่เคยเป็นอะไรเนาะ อืมนะคะ จากที่ว่าคนที่ว่าตลกเฮฮาคนขี้เล่น ป้าป่วยพลอยก็เลยแบบ มันมันเสียความรู้สึกมันไม่มีกำลังใจอ่ะแล้วทีนี้ พอแกมาป่วยเนี่ย เราทำให้เราคิดมาก เมื่อคืนนี้คืนทั้งคืนพี่พลอยนอนได้แค่ชั่วโมงเดียว พี่พลอยนอนไม่หลับ คิดมาก อ่า เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะคะ เอฟ ซี นะคะ พี่พลอยหิวข้าวแล้ว